างหน้าตามแนวโพรงขน เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการล้างหน้าลดสิวที่น่าสนใจ การล้างหน้าตามแนวโพรงขนมาจากแนวคิดที่ว่า ผิวหน้าคนเราจะมีแนวขนที่เป็นระเบียบอยู่ ถ้าเราล้างหน้าไปตามเส้นทางนี้จะช่วยให้การล้างหน้าสะอาดขึ้น แถมยังช่วยลดการเกิดริ้วรอยไม่พึงประสงค์ได้อีกด้วย วิธีล้างหน้าตามแนวขน ให้เราลูบไล้ผิวหน้าไปตามแนวลูกศร เริ่มจากกลางแนวหน้าผาก กวาดมือลงมาบริเวณขมับทั้งสองข้าง จากนั้นให้ลูบไล้บริเวณแก้ม และปิดท้ายด้วยแนวกลางหน้า จากบริเวณจมูกลงมาถึงปลายคาง ถูไปในทิศทางเดียวกันโดยไม่สวนแนวลูกศรขึ้นมา ทำไปจนกว่าจะรู้สึกสะอาด แล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำเปล่าตามปกติ การล้างหน้าตามแนวโพรงขนจัดเป็นวิธีล้างหน้าลดสิวที่ได้ผลดี ทุกวันนี้ผมก็ยังใช้อยู่ครับ 4. ไม่ล้างหน้าด้วยน้ำอุ่น คนเป็นสิวไม่จำเป็นต้องใช้น้ำอุ่นหรือน้ำเย็นเกิน ล้างหน้า นอกจากไม่ช่วยให้สิวหายแล้ว ยังอาจทำให้ผิวแห้ง และเกิดการระคายเคืองได้ ดีที่สุดคือใช้น้ำที่อุณหภูมิปกติ จากก๊อกน้ำที่บ้านโดยตรง ล้างคู่กับผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่เหมาะกับผิวของเรา แค่นี้ก็พอครับ การล้างหน้าที่ดีช่วยให้ผิวดี มีส่วนช่วยลดการเกิดสิวได้ แต่ถ้าเลือกผิดล้างผิดวิธีก็อาจทำให้ผิวหน้าแย่ลงได้ ลองเอาวิธีล้างหน้าลดสิวที่แนะนำนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ล้างหน้าดีมีชัยไปกว่าครึ่งจริงๆ